กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานวันนี้ดิฉันขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มาหารือกับท่านประธานเพื่อ ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ปัญหาดังนี้นะคะดิฉันได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนในเขตตำบลน้ำโสมเขตพี่น้องอำเภอบ้านผือน้ำโสมและนายูงส่วนใหญ่พื้นที่อยู่อาศัยไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นสปกเป็นนสสองนสสามใบบทห้า แทบ ส่วนใหญ่หลายร้อยหลายพันหลังคาเรือนจึงขอฝากท่านประธานไปยังกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรได้เร่งการออกเอกสารสิทธิ์ด้วยเรื่องที่สองขอให้กรมทางหลวงแผ่นดินได้แก้ปัญหาเรื่องถนนสองศูนย์สองหนึ่ง สามแยกบ้านดงไร่ขณะนี้กลางคืนมืดมิดไฟไม่สว่างเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆดิฉันเดินทางเป็นประจำมีแต่กรวย สีส้ม แล้วก็มีกระดาษสีสะท้อนแสงอยู่แค่ประมาณสิบอันนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เพิ่มไฟฟ้าแสงสว่างและก็เพิ่มแบรีเออร์ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเรื่องที่สามขอให้กรมทางหลวงได้ซ่อมแซมถนนที่ถูกกระทบ จาก น้ำท่วมนะคะได้มาเข้ามาซ่อมแซมถนน และก็ก่อสร้างและก็ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างถนนสายสองสามสี่แปดช่วงบ้านกลางใหญ่ขึ้นเขานะคะไปลงเขาทางหนองแวงน้ำโสมระยะทาง สองถึงสาม กิโลไปทางคดเคี้ยวมากค่ะขอขยายถนนไหลทางและก็ขอไฟฟ้าส่องสว่างและก็ถนนสายสองสามสี่แปดช่วงน้ำโสมไปปากมั่งบ้านวังบงบ้านโนนศิลาบ้านวังแค่นะคะและถนนสายสองสามเจ็ดหกช่วงบ้านน้ำซึมไปสังคมจังหวัดหนองคายบ้านนาเกณฑ์ไปบ้านห้วยทรายบ้านนาต้องบ้านนาสำนึก อำเภอนายูงและถนนหมายเลขสองสามสี่เก้านะคะตอนนี้ชำรุดเสียหายมากทางอบต.นาแคขอความร่วมมือมาค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับอีกสามท่านนะครับท่านธนเดชเพ็ง